เฮ้ย เฮ้ย ลูกเจอไอโฟนเฮ้ยเฮ้ยพี่เจอไอโฟนเฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ยอย่างน้อยในความโชคร้ายยังเจอความโชคดี เฮ้ยโคตรตึงอ่ะเฮ้ยเจอไอโฟนแน่วะ ลูก ได้นะครับได้นะครับได้นะครับ พี่ครับใครอยู่ในหมู่บ้านมั้งครับวันนี้แจ็คแป๊บโฮมาเก็บขยะครับพี่ใครอยากจะเจอผมใครอยากจะอะไรออกมาเลยเลยครับขายของยังเจอคนนะทำอะไรยังเจอใครแต่เก็บขยะเนี่ยผมมาเก็บแต่เช้าไม่เจอใครเลยเผื่อใครจะออกมาให้ผมหวดซะหน่อยวะออกมาเห่ามาอะไรเงี้ยผมจะได้กดจะได้อะไรคนออกข่าวไงคนเก็บขยะซัดลูกบ้านอะไรเงี้ยไม่ออกมากันเลยวะนอนหลับกันสบายเลยเราก็เก็บขยะไปลุย บ้านหลังนี้ดีมากเลยนะครับผมทำการแยกขยะไปด้วยบางทีการแยกขยะมันไม่ได้สิ่งที่ยากนะแต่สิ่งที่ได้ประโยชน์คือคนเก็บขยะจะได้อะไรไปด้วยพี่อันนี้เขาแยกขวดไปแล้วพี่เราไว้ไหน เอาใส่ข้างหน้านะ เอาไว้นี่ไหมพี่
ไปล่างเลย
แต่เมื่อกี้พี่บอกไว้หน้าคนเมื่อกี้
ไหน
เอ้า พี่เมื่อกี้พี่บอกไว้หน้าไหมเนี่ยพี่บอกไว้ข้างหน้าตรงนี้ไหม เอาไว้นู่นอ๋อโทษนะพี่นะอย่าเอาขยะไว้หน้ารถซะแล้วกูก็เอาไว้ข้างหน้า ขอนิดนึงอันนี้ไม่ได้เล่นนานละ ไปพี่
อ๋อแค่นี้
ขอนิดนึงไงไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วความยากของมันก็คือผมจะต้องทนกับความเหม็นที่ไม่พึงประสงค์นะครับผมแบคทีเรียเชื้อโรคแล้วก็เศษแก้วต่างๆที่แตกและทิ้งลงไปในถังขยะเนี่ยจะสามารถทำให้บาดมือผมได้นะสิ่งเหล่านี้นะครับผมเป็นสิ่งที่พนักงานทุกคนจะต้องพึงระวังนี่แหละครับคือความยากของมันส่วนความง่ายของอาชีพ